สวัสดีและยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ YouTube บอยดิดอนครับ เราคำบ่ฮู้ว่าเขาเฮ็ดหยังกันผมขานลงจากรถบางหันนี่ <laughs> ผมบ่ได้ลงจากรถผมขานผมห่อนผม เอาเบิ่งครับสุดยอดบ่ มันเอาหนาลงไปมันก็คิดว่ามันสิบ่ลมสักที โอ้มันใส่มาเยอะใส่มาเยอะโอ้แต่ว่าแฟนคลับหลายแห่งมึงอย่าพูดเอาขึ้นซอยหลายหลาย โอ้ยบ่ฮู้แม้ว่ามันทำการแสดงอยู่นี่ ที่การลงการลง เขาบ่มีแห้งข่อยเขาเมื่อยข่อย เบื่อจังไหนมาสุดท้ายหมู่สิไปเทก่อนหมู่ก็เตะเอาทนแล้ว โอ้ยยางก็แหงยางเลยเดียนหน้าก็ลงพ่อหน้าบาดนี่ เอาผมบ่ฮู้ครับผมก็เมื่อยผมเนาะผมก็เลยบ่อยากลง ข่อยมุดซ่อมรถมื้อเช้าก็บอกป้าบอกป้าไปลากน้อยนึง มื้อเช้านี่มุดหน้ามุดหลังอยู่รถเพ่ครับมื้อเช้านี่ ได้สตาร์ทบ่ได้ สิกระตุกเบรกก็บ่มีบาดนี้รถเกียร์ก็เข้าบ่ได้มื้อเช้านี้ ลากได้บ่ลากถอยหลังได้บ่ลากมาพี่ ครับคนขับรถไถครับ เดี๋ยวมาเบิ่งโซเฟอร์รถไถ เดี๋ยวพาไปเบิ่งโซเฟอร์รถไถแกใครไปคักกันเด้อบ่ลากเจ้าเด้ เทเลยเทเลยไปยังพอเทรถ สิลมนี่ ลมมันสิยาก ย่านมันย่านเอาเบิ่งโซเฟอร์รถไถครับเบิ่งแต่งตัวกูเท่เนี่ย เบิ่งครับโซเฟอร์รถไถ สายอาชีพแม่งครับนี่ เป็นหอข้าราชการ เทศสอนธุรกิจส่วนตัว เพิ่นทมไปแล้วนี่ ย้อนแสงครับเดี๋ยวไปครับพี่ อันนี้มันย้อนแสง เอาดูเอาลงมาลากอีก เอาลงมาลากอีกท่อนนึงเนี่ย
ไปกระแทกเลยว่าถอยตู้
ตู้หนากับสิบ่ลงบ่
ถอยที่ยานเพื่อน ถอยตู้
เบิ่งครับเพิ่นสิเฮ็ดสูตรใด ฟังปรมาจารย์มันสิพากันเฮ็ดกันนี่ผมบ่มีประสบการณ์ ตู้กับตู้ที่เอาขึ้นไปที่ละเฮ็ดจังไดก็เฮ็ดจัง บ่ตู้บ่ไปเฮาก็เซาตู้ซั่นตัว
ถ่ายคลิปไปให้ไว้ เอารถเจ้ามาไว้
ได้เบิดนั่นล่ะได้เบิดนั่นล่ะเดี๋ยวมันสิประตูให้มันกันสีบ่ทะเลาะกันข่อยมันสีมันทนได้อยู่แล้ว แล้วข่อยมันสีทนได้นั่น ลากเอาไปยังน่ะโต ลากขึ้นไปบ่ได้บ่
เอา แน่นตั้งหลัง
มันเก่าดิเกียร์ถอยมีเกียร์เดียวเท่านี้เดินหนามีอะไรเกียร์อยู่ดิ
หมอนี่คือ
นี่ครับ
บ้านเรื่องกัน
นี่ครับมันสิติวใส่สูตรใดนี่อาจารย์ปอมใส่สูตรไหนครับช่วยความปอม
โอ้ย46 0
16 16 0
360เฮา กำลังดาดิน
นี่ครับ เมื่อกันคนขับรถไถก็แต่งตัวเท่เลย
โอ้ยูนิฟอร์มเขา
ยูนิฟอร์ม ไปอาชีพแม่
มันบ่มีผู้ขับเพิ่นมาเฝ้าอันบ้านจัดสรรได้
โอ้เพิ่นสิมาซื้อบ้านบ่
บ่แม่นเพิ่นมาเฝ้าอยู่นี่
ย่ามไปนี่มันบ่แม่นย่าม
อ้าวแล้วใส่สูท
พานโล่งพานโล่งเว้ย
เป็นบ้าบ่ แต่ว่าเราพานลง
เป็นข้าราชการคู่ครับนี่ครับเป็นร้านเนี่ยครับ
แต่พอก็บวกเขาเลยความก็ได้
อันลูกชายมันอยู่ไปเมืองตัวลูกชาย
ลูกชายเพิ่นสิมาอยู่บ่จักเด้อโอ้หาอยู่เว้ยมาต่อยกันได้ครับ
โอ้ที่นี่เกือบไม่ตำกันแล้วที่กระไดมันตายได้ เทรถเทรถเล็ก เทออกรถ กสิเฮ็ดตัวกัน ลากสองท่อนพวกนั้นมันจะสิเป็นตะขึ้นไปว่า
ทางนึงไปถึงรถหกร้อยถอยตู้กันถอยตู้กัน
อาจารย์ไปดันหนามันเนอะคันนี้ลากขึ้น
ถอยตู้กันถอยตู้กัน
ไปดันหนาเขา
เดี๋ยวถ่ายที่เรากันถ่ายที่เรากัน
คือเอาอันนี้มาค้ำฝาขางมันสิบดยุบปะเนี่ย โอ้ยโอ้ยหล่อไปใส่โอ้นี่เดี๋ยวหล่อรถครับ ผมจะเห็นหล่อ เห็นหน้าปีนี่ โอ้ทหารแห่งหนีไปนี่ครับพวกทหารครับนี่ทบ2
โอ้ทบ1ครับ
ทบ1คือว่าไปเดือนไหนนี่
วันที่3ครับ
โอ้โชคดีนะเนาะโชคดีไม่ใช่ครับดีตัวเป็นข้าราชการ ตัวว่างันหินดานก่อนนึงอยู่ข้างฝาขางเพราะนั่นเป็นงานออกไงมันจะค้ำกับฝาขางเนี่ย หินดานนั่นก่อนนึงน่ะมันจะค้ำฝาขางนั่น นี่ก็ยอเขาอีก นี่ครับขยายกระบอกสูบมาแล้ว MRX ชุด เพิ่มกำลังชัก ขยายไป3,000 3,100ครับเบิ้งครับวิธีการปฏิบัติการขย้อนมันว่ามาเบิ้งมันยังหลอกเขาจมอยู่เห็นว่า มากๆเลยจะล่องทางกันนะไอ้มันสิไปกาวหนาลง
ไปกลัวดิ